สวัสดีค่ะลุงจอดค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุงค่ะ
ครับอืม
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของลุงจอดค่ะ
อืม
เรื่องราวความฝันของเพิ่น เพิ่นสิว่าจังไรฝันแนวใดกะเล่าเรื่องความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเลยค่ะ
โอ้ความมันบอกมีผู้เฒ่าเพิ่นเอาเงินมาให้แล้ว
ค่ะ
เป็นเงิน1,500เพิ่นเอามาให้เพิ่นเอาไปใส่เพิ่นมา
ค่ะ
ค่ะ
แต่เป็นเด็กหรือเป็นหยังแต่ว่ามันแต่ก่อนมันเคยมันก็
อืม
เคยขันพันเนี่ยมันก็เคยถืออยู่นะ
ค่ะเคยแม่นเนาะ
ค่ะ
เคยแม่นคืองวดก่อนงวดที่แล้วมามันฝันว่า
ค่ะ
ยายตายมาอยู่เราก็03มาก็เลยซื้อ
อืม
603งวดก่อนมาออกงวดที่603นำกด
อืม
ค่ะ
จังว่าโอ้ปลาหลาตัวนี้มันมีพ่อสิไหลตัวนี้ว่า
ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ฟันเขา
แล้วพัน ที่เกี่ยวเนี่ยนะจ่อๆซ้ำนี่นะก็เรื่องพันนั่นก็มีมัก15กับ04นี่
มัน
มัก 15กับ04
อืม เลขมาก
04นี่มักในใจบ่หรือลุงฝันอยู่
มักในใจดีละ 04
โอ้
อืม
ค่ะ
คือว่ามักในใจ
ค่ะ
แต่ก่อนนึ่งเสียเพิ่นก็รออยู่ได้นึ่งเสียผู้คนนอนเพิ่นก็พอเรื่อย
โอ
อ๋อค่ะ
แถว้นี้
เจ้าหวยเจ้าห้อง
แถวๆนี่ค่ะ
เมื่อกี้เป็นห้องตัวใจ
อ๋อเป็นห้องบอก
ค่ะค่ะ ค่ะ
เข้าเจ้าเอิ้นห้องหยังแถวๆ
ห้องแค่
ห้องแค้นบ่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เจ้าห้องเนาะ
อ๋อ
เพิ่
ห้องแค้นเนาะ
นก็มาแล้วก็มาเที่ยวมาพันเดียวแต่ว่าข่อยบ่เคยพอให้เกี่หรอก
ค่ะ
อืมค่ะห้องแค้น
เห็นคนอื่นพอ
เว้า
มีแต่เพิ่นมาบอก
เนาะ
ง่ายๆคือเจ้าที่นั่นล่ะเนาะ
แม่นเจ้าที่
แม่น
ค่ะ
เจ้าทาง
คือ
เพิ่นเป็นผู้เฒ่ามาหาเลยบ่คุณพ่อ
เป็นผู้เฒ่ามา
อืมเพิ่นเป็น
เอาเงินมาให้1,500โอ้
อืม
ตอนนี้
150ก็ได้เนาะ
แต่ว่าเด็กกัน เรื่องความมันของคนมัก04แต่ว่าเลขคนบอกมันเด็ก1,500ก็คือว่า 1,500
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
1,500 ค่ะ1,500
150
150เลย
ค่ะ
เด็กเป็นไปได้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ละก็คือซ้ำนี่ละ
ค่ะ อันเจ้าห้วยเจ้าห้องนี่เพิ่นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายค่ะ มีทั้งสอง อ๋อ
เพิ่นเป็นครูผัวเมียจั่งซี้บ่
เป็นคู่ผัวเมียกัน
แม่น
ค่ะ
ค่ะ
คือเงินมันเชื่อตายเดือนเดือนกันเลย3-4 ศพ ข้างข้างห้อง
ทางห้อง
นะแถวนั้นนี่
ค่ะ แบบว่าบางครั้งมันก็สิปลุกใส่ที่ย่างเพิ่นเนาะ
ยังมาบ่หูกัน
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องสาวลูกสาวหลานแม่
อืม
ค่ะ
แต่แถวผู้คือ แต่สมัยในบรมดอกหมอที่บักอดมานี่เมียมานี่
ค่ะ
น้องเมียมาเป็นผู้วัดขาก็บ่จักสักกันดิ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ไปแถวนี้แหละ
โอ้
ค่ะ
เพิ่น
ซากลงคาหม้องเลย
เดี๋ยวผมขอเลย
อื
ค่ะ
ม
ไปลูกดูคนนี้บ่เป็นอะไรนะจังนั้น
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นเนาะ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะแต่ว่า
เนี่ย เฮาก็ไปเพราะเฮาเนาะ
บ่ได้มาลบหลู่เนาะลูกหลาน
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ไผอยู่มัน
มา
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าส่วนบุคคลนี่เพิ่นก็มีจริงแท้บางคนก็ลบหลู่
มี
ค่ะ
ค่ะ
แม่นบางทีก็
บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่พ่อแม่เพิ่นบอกเพิ่นขานเพิ่นกล่าวมาเนาะ
เด็ก
ค่ะ
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
แต่พี่ข่อยบ่เคยพ้อจักเที่ยหรอก
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากพ้ออยู่แต่บ่เห็น
อยาก
ค่ะ
ค่ะ
ให้เพิ่นมาบอกเลขจังซี่บ่ค่ะ
เออ ให้เพิ่นมาอยู่แต่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นบ่เห็นเพิ่นคือว่าบ่สมดวงสมพงษ์กันแนวนี้บ่จัก
แต่ว่าก็นี่ถือว่าเพิ่นมาแล้วเนาะ ค่ะ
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 อืม
งวดนี้ก็ถือว่าเพิ่นมาให้ซะเนาะ
แม่น
ค่ะเพิ่นเข้าความฝันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่ามันจะเกี่ยวบ่เกี่ยวก็บ่ฮู้กันเนาะแนวฝัน
ค่ะก็เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
แต่ว่ามื้อที่เพิ่นเอาเงินมาให้เพิ่นมาทั้งสองคนเลยบ่
บ่มาคน
โอ้
อืม
มาจากผู้ชาย
ใส่ชุดจั่งใดคุณพ่อ
ใส่ชุดเฮาแบบเฮาธรรมดา ผู้เฒ่าผู้แก่
อืม อืม
ค่ะใส่ชุดธรรมดาเนาะ
อืม
เพิ่นเฒ่าแรงบ่ค่ะ
ก็ห้วยคนก็สิ รุ่น หลายเติบอยู่นะเนาะ
ประมาณ70ได้บ่
ปูนแหละ70 80
ค่ะ
อืม
ก็ถือว่าเฒ่าคักเนาะซักไม้ก็เฒ่ามาบ่
เออ บ่ยังแข็งแรง
ค่ะก็ยังบ่ทันเฒ่าปานนั้นเนาะ
อืม
ค่ะ
แต่กี้มันก็มีไว้แล้วนะคือคนอยู่ในห้องแค่นี่ล่ะว่าขาย
ค่ะจนมีฉายา
เขา
แม่
เนาะ
เขาเอิ้นห้องแคน
ฉายาฮองแคน
อืม ค่ะ
ฝันมื้อใดนี่คุณพ่อ
มันเมื่อคืนนี้
ฝันเมื่อคืน
บาดนี้เลข40นี่มักส่วนตัวนี่เป็นเลขคำนวณหรือเลขความฝันเจ้าของอีก
เป็นเลขความมักแบบว่ามันจะอาจจะออกใกล้
คิดมัก
โอ
เคียงกันบ่ก็บ่แน่
อ๋อ
้
นอนมัน
กัน
ค่ะ
ออกสูง
เนาะ
เพราะ
นะแม่
แสดงว่ากัน
ว่า เพราะว่า
50
50ก็มีแล้วเนาะ
50 40
ค่ะ
คุณพ่อก็เลยคิดว่ากัน40ไว้
มันน่ะ แม่น
ค่ะ
ขึ้นลงไว้เนาะ
แม่น
ค่ะ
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 หรือว่า
ฝันมื้อใดคุณพ่อ
มันเมื่อคืนนี้
โอ
ฝันเมื่อคืน
มันบอก
ค่ะ
้
ค่ะ
หรือว่าอาจสิขึ้นก็เป็น 51เนาะ
ได้แม
เอ
กลับ่เอาอยู่ในหันเนาะ
น
อค่ะค่ะ
หมุนเอาอยู่ในสามตัวนั่น
อืม
40 50
อืม อืมไป
51 เนาะคุณ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
พ่อเนาะ
ค่ะ
หมุนเอาอยู่ในหันเนาะ
เอ
ค่ะ
ค่ะ
อตามความฝันเนาะสิเกี่ยวกับในความฝันให้เพิ่นมาบอกเนาะ
ค่ะในค่ะก็
ค่ะ
เพิ่นมาบอกเพิ่นมาบอกนี่มาฮอดเรือนเลยบ่
ยังว่าแนวฝันความฝันเนาะ
เพิ่นก็มานอนนี่นะขอนอนอยู่เตียงนี่
คุณพ่อ โอ
อืม
ขอนอนหน้า
้
ค่ะ
คนเดียว
กาสำคัญได้เนาะบ้านเลขที่เนาะ
แม่น
บ้านเลขที่เท่าไหร่ลูก
บ้านเลขที่74/1
อืม
74/1
ค่ะค่ะ
อืมค่ะอายุพ่อเท่าใดพ่อ
อายุพ่อก็63
อื
ค่ะ 63ปีอายุเนาะ
ม
ค่ะ
ค่ะเนาะ
ก็นอนผู้เดียวเนาะ
ค่ะเป็น
นอนผู้เดียวเพิ่นมาบอกหอดเทือนก็ถือว่าโชคใหญ่อยู่เด้
ค่ะค่ะ
แต่
นี่ล่ะเพิ่นเอาโชคมาให้
บาง ช่วงบางเดือน กุมภา ฝันถึงฝันเกี่ยวกับเหือนมีด่านเนาะ
ค่ะ
อืม
ฝันว่ามันเพิ่นมาบอกฝันว่า เราขายเหียนขายเหียนมากบัดนี้
อืม ค่ะ
เขามาหมาง
อืม
เขามาหมางดงแล้วหมางดงนะหมางเหี
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ยนดง
หมางเฮือนลง
ค่ะ
เออเขาจะขึ้นรถบัดมีผู้หญิงอีขี่ม้ารถ
ค่ะ
มานอนอยู่เหียน
ค่ะ
ค่ะ
นั่นขอนอนเหียนนี่
ค่ะ
เหียนอยู่ในบ้าน
อืม ค่ะ
ค่ะ
มาหลีกเว้ยเขาจะว่าบอกดีว่าตามบ่ได้ซื้อเด้
ค่ะ
ค่ะ
บัตรมันออกนะมันตอนมันออกมันออกอันนั้น63 เลขบ้านเลขที่เรา
โอ้ออกบ้านเลขที่
นอนเฮียนนั่นก็มาออกเลขท้ายรถของลูก10งวดนั้น
อืมค่ะ
ค่ะ ก็อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าลุงนี่เราฝันบ่ออกงวดนี้งวดรุ่นมาออก
เอ้ยเพียมา เพียมา
ค่ะแม่น
สามโตว
แม่น
ตรงเป๊ะเนาะ
ค่ะ
ตรงไปเลย
ค่ะ
ซื้อเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ว้ามันนำดูว่าน้ำว่ะ
ค่ะ
บ่นำออกสัโอ้ยออกงวดก็มันจะได้ได้จะมี
อื ม
4-5 หมื่นนี่หรอก
ค่ะค่ะความฝันของคุณลุงก็มีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ทำนี่ล่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณลุงหลายๆเนาะค่ะที่มาให้แนวทางความฝันตัวเลขกับท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณค่
ครับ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  ครับ
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่
ะ
ะ
ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของลุงจอดเนาะค่ะเนาะ15015ค่ะ405051ค่ะท่านผู้ชมบ้านเลขที่74/1ค่ะอายุของลุงจอดนี่63ปีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะประจำงวดวันที่16มีนาคม2567ค่ะเอาไปเป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามา รับชมรับฟังคลิปเนาะค่ะเนาะเขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะคันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝากท่านผู้ชม FC ทางบ้านคือเก่าค่ะสุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกอย่างค่ะท่านผู้ชมถือเลขรวยๆกันทุกคนค่ะโชคดีกับตัวเลขของคุณลุงจอดเนาะค่ะเนาะผีเจ้าที่เอาเงินมาให้ 1,500ค่ะตีเป็นตัวเลข150 1551เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะกันไว้ก็คือ405051ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ